นะ อันนี้ครับเป็น รูปแบบของการดูแลรักษาสุขภาพปัจจุบัน คนไข้ได้รับการวินิจฉัยโรคเดียวกัน ได้รับการรักษาเหมือนกัน คำถามคือรักษาแล้วผลออกมาเป็นยังไง ผลมันก็จะมีอยู่ สองแง่หนึ่ง ผลจากการรักษานั้นได้ผลหรือไม่ได้ผล สองผลข้างเคียงจากการรักษานั้นตกลงว่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีผลข้างเคียงเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่สี่กลุ่มแหละคือกลุ่มสีขาวได้ผลจากการรักษา ไม่มีผลข้างเคียงเลยนะ happy ending นะรักษาคุมดีมาก กลุ่มสีเขียวได้ผลการรักษานี้ได้ผลแต่มีผลข้างเคียงอยู่บ้าง กลุ่มสาม เจ้า กินไปแล้วก็ไม่ได้ผลแต่ผลข้างเคียงก็ไม่มี แล้วก็สุดท้ายก็คือโชคร้ายสุดๆคือกลุ่มสีแดง รักษาแล้วผลดีก็ไม่มีแต่ได้ผลข้างเคียงไปด้วยนะครับ ถามว่า แล้ว คนไข้ที่เราบอกว่าเป็นโรคเดียวกันแล้วให้การรักษาใครตกอยู่กลุ่มไหน คล้ายๆเล่นเก้าอี้ดนตรีเลย <laughs> คือไม่รู้ เนาะไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้สีขาวใครจะสีเขียวใครสีเหลืองใครสีแดง จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อก็ต้องลองไปก่อนหมด เพราะฉะนั้น Precision Medicine ก็จะครอบคลุม ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย ที่เรียกว่า non-invasive prenatal screening ตรวจคัดกรองก่อนเลยว่าลูกในท้องนี่ป่วยอะไรเปล่า เป็นโรคอะไรไหม ดาวหรือเปล่าหรือว่าเป็นปกติอะไรอย่างอื่น เกิดมาแล้วเกิดเจ็บป่วยวินิจฉัยได้ตั้งแต่ต้นว่าเป็นโรคอะไรนะครับ เพราะว่าเด็กเขาคงเจ็บป่วยทีก็ร้องอย่างเดียวอ่ะก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรซักประวัติก็ไม่ได้ตรวจร่างกายก็บอกลำบาก ถ้าติดเชื้อแล้วติดเชื้ออะไร ไม่ต้องเพาะเชื้อรออีกสามวันเจ็ดวันหรือสองอาทิตย์ ถอดรหัสพันธุกรรมแล้วบอกเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงตกลงป่วย ติดเชื้ออะไรจะได้รักษาได้ตรงจุด นะครับคนที่ป่วยแล้วเช่นเป็นมะเร็งสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการเลือกยาได้เลยนะฮะ แต่คนที่ยังไม่ป่วย เราสามารถทำนายด้วยโมเดล ความเสี่ยงจากข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเราได้แล้วบอกได้เลยว่า อนาคตเราเสี่ยงกับการเป็นโรคอะไรมากกว่าคนอื่น เราจะได้หาวิธีในการป้องกันก่อนหรือสุดท้ายก็คือถ้าเสียชีวิตแล้วเราก็สามารถที่จะบอกคำตอบได้ว่าตกลงว่า คนที่เสียชีวิตนี้ เหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรแน่ อนาคตเราอาจจะเห็นของพวกนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆอีกถามว่าคนไทยเจอเยอะแค่ไหน สิบสองเปอร์เซ็นต์ กล้าบอกเลยฮะ ยีนแพ้ยารักษาเกาต์กับยีนแพ้ยากันชัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีฮะ มียีนแพ้ยานี้อยู่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้เพราะถ้าชีวิตนี้เราไม่เคยกินยากันชักหรือยาลดยูริกรักษาเกาต์เราก็ไม่ไม่รู้ใช่ไหมฮะถูกไหมฮะเนื้อมะเร็งเนี่ยครับสามารถเอามาถอดรหัสพันธุกรรมได้ ดูเลยว่ามีการกลายพันธุ์อะไรในเนื้อมะเร็ง การกลายพันธุ์ในยีนนั้นมียาที่ออกฤทธิ์ตรงหรือเปล่า นะครับและเราสามารถบอกได้เลยว่าคนไข้มะเร็งแม้เป็นมะเร็งชนิดเดียวกัน ข้างในก้อนมะเร็งการกลายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะ และถ้าการกลายพันธุ์ไม่เหมือนกันเนี่ยการรักษามันก็ไม่เหมือนนะ เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าเป็นมะเร็งชนิดนี้ต้องรักษาแบบนี้ คนไข้ A คนไข้ B ซึ่งเป็นโรคเดียวกันมะเร็งชนิดเดียวกันนะไม่จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาเหมือนกันนะ ยังไม่พอนะครับ ชิ้นเนื้อมะเร็งที่ตัดมาจาก ห้องผ่าตัดใหม่ๆเนาะ ตัวเซลล์มันยังไม่ตายนะ เราสามารถเอามาเพาะเลี้ยงได้ในห้องทดลองนะเหมือนเรือนเพาะชำอะ ชิ้นเนื้อมะเร็งเพาะเลี้ยงขึ้นมาปุ๊บเป็นเซลล์เพาะเลี้ยงอยู่ใน จาน เพาะเลี้ยงอยู่ในหลอดทดลองเหมือนเรือนกล้วยไม้ประมาณนั้นเลย เลี้ยงปุ๊บ เพาะขึ้นมาเป็นก้อนเพาะขึ้นมาอยู่ในสัตว์ทดลอง เอามะเร็งนั้นนะไปทดสอบยาเลยก็ได้ แทนที่เราจะบอกว่าโอ้ให้ยาไปก่อนสามรอบไม่ได้ผลดื้อเปลี่ยนสูตรสอง สาม สี่ไม่ต้อง เอามาเพาะเลี้ยงเสร็จเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย หยอดยาเข้าไปอ้าวเราจะใช้ยาสูตรไหนบอกมา ปึบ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 แล้วดูเลยว่าดื้อไม่ดื้อ ยาไหนดื้อก็ไม่ต้องใช้ตั้งแต่ต้นยาไหนไม่ดื้อก็รวบมาเป็นสูตรแล้วก็สั่งยาการรักษาให้คนไข้ได้ นะครับ เทคโนโลยีนี้เราเรียกว่า liquid biopsy หรือการตรวจแทนที่จะตรวจชิ้นนี้เราตรวจจากเลือดแทนนะครับด้วยหลักการที่เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเซลล์มะเร็ง เซลล์มะเร็ง มี การกลายพันธุ์ของยีนก่อมะเร็งอยู่ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจเจอยีนก่อมะเร็งในตัวเนี่ยมันต้องมาจากเซลล์มะเร็งแหละมันจะมาจากเซลล์ปกติไม่ได้หรอก ถูกไหมฮะ มะเร็งเนาะตัวก้อนนะ บางเซลล์มันก็จะมีการตายเนาะมันขาดเลือดไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นมันก็ตายพอตายปุ๊บมันก็จะหลั่ง เซลล์มันแตกแล้วมันก็จะมี ดี เอ็น เอ ซึ่งมียีนก่อมะเร็งเนี่ยรั่วออกมา อยู่ในกระแสเลือด แพทย์ก็เจาะเลือด หลังจากนั้นก็สกัดเอา ดี เอ็น เอ ที่มันล่องลอยในกระแสเลือดเนี่ยไปตรวจ ดูว่ามันมีการกลายพันธุ์ของยีนก่อมะเร็งหรือเปล่า ถ้าในเลือดของคนคนนั้นยังมีมีการกลายพันธุ์ยีนก่อมะเร็งอยู่แสดงว่าต้องมีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่ในตัวนะ ที่ใช้คืออะไร สมมุติ คนนี้บอกมะเร็งระยะเริ่มต้น ผ่าหมดเรียบร้อย สบายใจได้ ยาอื่นไม่ต้องให้ เคมีไม่ต้องมี แต่ถ้าเกิดหลังผ่าตัดไปแล้ว ตรวจยังเจอแสดงว่า ยังเหลืออยู่ อยู่ตรงไหนไม่รู้ ในกรณีที่เป็นระยะเริ่มต้นที่เราบอกว่าผ่าอย่างเดียวก็พอ อาจจะไม่พอ อาจจะต้องตามด้วยเคมีบำบัดไปกวาดที่เหลือให้หมด อันที่หนึ่ง อันที่สอง ในคนที่รักษาไปแล้วหมดไม่เหลือเลย ตามไป สามเดือน หกเดือน ปีหนึ่ง ยังแข็งแรงดีอยู่เลย แต่ตรวจปุ๊บ เจอ ยีนก่อมะเร็งกลับมาใหม่ แปลว่า โรคกลับมาแล้วนะ แต่ระยะเริ่มต้นมาก มันยังไม่เห็นก้อนยังไม่มีอาการ ถ้ามันมีอย่างนี้ อนาคตเราก็สามารถที่จะวางแผน รักษาไปเลยตั้งแต่ต้น ตอนที่เขายังแข็งแรงดี เรารู้ว่าโรคกลับมา อยู่ตรงไหนไปตามหา เช่นมันอาจจะมีก้อนเล็กๆ เกิดที่ตรงนี้แล้ว แต่ว่า ถ้าเราสบายดีโดยปกติเราก็ไม่รู้ถูกไหมฮะ แต่การตรวจนี้ก็จะทำให้เรารู้ก่อนได้ หรือสุดท้ายเวลาคนไป เช็คสุขภาพ ตรวจเอ็กซเรย์ ซี ที สแกน เอ๊ะ หมอบอกเจอเงา ไม่รู้เงาอะไร ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเอ็กซเรย์มันก็คือดูเงา ที่ผ่านมาทำยังไงฮะ หมอแนะนำให้ผ่าตัด เอามาดูก่อนว่าเป็นอะไรตัดชิ้นเนื้อนู่นนี่นั่น อนาคตอาจจะบอกเจาะเลือดเลย ถ้าเจาะเลือดแล้วเจอ มียีนก่อมะเร็งในเลือด แสดงว่าสงสัยก้อนนั้นน่าจะเป็นมะเร็งนะ รีบผ่าตัด ถ้าตรวจมาแล้วไม่เจอ ก็อาจจะบอก เออ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นก้อนอื่น อาจจะเป็นเรื่องอักเสบ อาจจะเป็นปอดบวม ไม่ใช่มะเร็งก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ใช้ในอนาคตที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้แหละคือ concept ของคำว่า polygenic risk ความเสี่ยงที่เกิดจากพันธุกรรมและ ไม่ใช่แค่อันเดียวแบบแองเจลิน่าโจลีแต่เกิดจากยีนเยอะๆหลายๆอัน poly แปลว่าหลากหลายเยอะๆจำนวนมากนะครับ polygenic ก็คือหลายยีน risk คือความเสี่ยงนะครับ เส้นเลือดหัวใจตีบ เรารู้ว่า ปัจจัยเสี่ยงเจ็ดอย่างเจ็ดอย่างของเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยครับ สี่อย่าง จัดการได้ บุหรี่ ความดันสูง เบาหวานและไขมัน สี่อย่างเนาะ ถ้าหยุดบุหรี่นะ คุมที่เหลืออีกสามอย่างให้ดีนะ ความเสี่ยงคุณจะต่ำ อีกสามอย่างทำอะไรไม่ได้เลยในอดีต เพศ คุณเกิดมาเพศไหน คุณก็ ต่อให้แปลงเพศก็ก็ไม่เปลี่ยนความเสี่ยงนี้ สอง อายุ อายุเราไม่น้อยลง ยังไงก็เพิ่มขึ้น นะครับ ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้น สุดท้ายก็คือปัจจัยประวัติครอบครัว เมื่อก่อนเราไม่รู้ปัจจัยกรรมพันธุ์คืออะไร แต่ว่าเรารู้ว่าประวัติครอบครัว คนที่มีประวัติครอบครัวความเสี่ยงคุณจะสูงกว่าคนที่ไม่มีนะ ในเมื่อองค์ความรู้บอกว่าอีกสามอย่างแก้ไม่ได้ ที่ผ่านมาวงการแพทย์ไม่เคยไปสนใจสามอย่างนี้เลยนะ สนใจแต่สี่อย่างแรกหมดอ้าวหยุดบุหรี่นะ คุมความดันให้เนียบๆนะ คุมเบาหวานให้ดีๆนะ แล้วก็กดไขมันให้ต่ำเลยนะ โดยเฉพาะคอเลสเตอรอล จนกระทั่งประมาณ สามสี่ ปีก่อน มีการตีพิมพ์โดยเอาข้อมูลเก่า ที่เป็นข้อมูลต้นกำเนิดเจ็ดข้อนั้นนะกลับมาดูใหม่ แต่คราวนี้เขาตรวจ รหัสพันธุกรรม สิ่งที่น่าสนใจก็คือ รหัสพันธุกรรมปัจจัยที่บอกว่าเจ็ดอย่าง ปัจจัยพันธุกรรมอย่างเดียว มีน้ำหนักเท่ากับอีกสี่อย่างที่เหลือรวมกัน แสดงว่าถ้าต้นทุนเราเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะ โอ้อีกสี่อย่างเลยนะ เท่าอีกสี่อย่างที่เหลือรวมกันนะ โหดมาก ฟังดีฟังดูแล้วก็แบบโอ้โหตายกรรมเก่ามันเยอะเกิดมาแบบนี้แก้ไม่ได้จะทำยังไงล่ะหมดอะไรตายอยากหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ เพราะพอเขาเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ เขาพบว่าถ้าคุณรู้ว่ามีความเสี่ยงสูงตั้งแต่ต้นกรณีนี้ก็คือ กลุ่มนี้กลุ่ม high genetic risk high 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 แล้วคุณรู้ก่อนแล้วคุณปรับพฤติกรรมไลฟ์สไตล์คุณนะจากแดงมาเป็นฟ้านะคือ favorable ของอะไรที่ไม่ดีก็หยุดหยุดซะเนี่ย ดึงความเสี่ยงลงได้ฮะเท่ากันกับคนที่ความเสี่ยงต่ำ อันนี้เป็น concept ของกรรมเก่ากรรมใหม่ได้เลยชัดตัวอย่างชัดเจนว่าถ้าคุณรู้ว่ากรรมเก่าคุณเยอะอ่ะ คุณทำกรรมใหม่ดีๆนะ ผลออกมาดีเท่ากับคนที่มีกรรมเก่าน้อยๆอ่ะ ประมาณนั้นนะฮะ และของอย่างหนึ่งซึ่งปัจจุบันหรืออนาคตอาจได้รับความนิยมสูงขึ้นก็คือการใช้ยาลดคอเลสเตอรอล เรารู้ว่ายาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยครับจะได้ผลดีมากในคนที่ตันแล้ว อันนี้ดีจริงไม่เถียงกราฟเป็นกราฟ นี้ สร้างซ้ายมือ เราจะเห็นเลยว่าแค่กินยาลด ไขมันอย่างเดียวเนี่ยอัตราตายลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กินตัวเดียวเองไม่ต้องทำอะไรเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในคนที่ตีบแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ตีบนะ กินนี่แหมผลดีมันน้อย ตัวอย่างอันล่างสุดยาโรซูวาสแตตินถ้าจำได้นะฮะสไลด์ต้นๆแพงมากเลยนะยาลดคอเลสเตอรอลตัวนี้ คือไอ้กราฟล่างเนี่ยนะต้องขยายขึ้นมาเป็นอันบนน่ะมันถึงจะเห็นน่ะ คือมัน ศูนย์จุดศูนย์แปด เหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อะไรเงี้ยโอ้โหกินแล้วแบบผลดีนิดเดียว ลดมาได้หน่อยนึงแต่ต้องกินเพราะว่าถ้าเรายังสบายดีอยู่นะ ถ้าเรากินแบบทุกคนกินเลยนะคุณจะได้ผลดีเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียว คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าจะกินไปทำไมเนี่ย กินไปตั้งสิบปีห้าปีแล้วก็ไม่เห็นอะไร ก็เพราะว่าความเสี่ยงทุกคนเริ่มต้นมันไม่เยอะไงเรายังไม่ตีบ ทีนี้การกินเพื่อป้องกันดีที่สุดคืออะไร ก็คือกินแล้วยังสบายดีอยู่ เพราะนั้น outcome หรือผลที่ดีที่สุดของการ ป้องกันคือเรายังคงสบายดี ซึ่งอันเนี้ย คนทั่วไป จะไม่ค่อยเก็ต เหตุผลเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากการป่วยแล้วเรารักษาแล้วเราดีขึ้นน่ะ เราจะเกิดความประทับใจมากกว่า เพราะเราแย่เริ่มด้วยแย่แล้วรักษาไปแล้วมันดี แต่ถ้าเราเริ่มด้วยการป้องกัน เราดีผลที่ดีที่สุดก็คือเท่าเดิมก็คือดี ถูกไหม ตรงนี้คนไม่ค่อยเก็ต เพราะนั้นก็เลยเป็นปัญหาว่ากินไปก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะกินไปแล้วมันก็เท่าเดิม มีคนทำการศึกษามาแล้วฝรั่งก็ทำเรียบร้อยเอาคนที่กินไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่กราฟไม่ค่อยสวยนี่แหละดูยากๆเนี่ยต้องขยายแว่นขยายสามเท่าถึงจะเริ่มเห็นความแตกต่างเนี่ย มาดูแล้วแยกตามความเสี่ยง ทางพันธุกรรมหรือ genetic risk เขาพบว่า ถ้าคุณ ดูยากเนาะแต่แปลให้เลยว่า ถ้าคุณความเสี่ยงสูง high risk ตันไม่ตันกินเหอะ ดี ไม่ตันกินก็ได้ประโยชน์ ตันแล้วกินยิ่งได้ประโยชน์ แต่ถ้าคุณความเสี่ยงต่ำนะ ต่อให้ตันแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะความเสี่ยงคุณต่ำมากอยู่แล้วถ้าเป็นคนที่มีพื้นฐานพันธุกรรมความเสี่ยงต่ำคุณตันคุณอาจจะตันด้วยเหตุอื่น คุณไม่ได้ตันเพราะว่าคอเลสเตอรอล เป็นหลักเพราะนั้นการกินไม่มีประโยชน์แต่ถ้าคุณความเสี่ยงปานกลาง ตันค่อยกิน ไม่ตัน ไม่ต้องกิน ประโยชน์ไม่ค่อยชัด นะครับ อันนี้เราจะเห็นเลยบางและบางบาง trial เนี่ยคือถ้าคุณความเสี่ยงต่ำนะ กินแล้วแย่ กินแล้วแย่ด้วยซ้ำไปคือคือประโยชน์นิดเดียวนะฮะ ซึ่งอันนี้ทำซ้ำกับหลายยามากไม่ใช่ยาลด ไขมันชนิดที่กินอย่างเดียวชนิดฉีดก็มี พบว่าถ้าความความเสี่ยงคุณสูงนะโอ้กินแล้วได้ประโยชน์ดีมากแต่ถ้าความเสี่ยงต่ำนะ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ นะ อันนี้ก็เป็น concept ของการลดไขมันถ้าเรามีความเสี่ยงเราสูงอยู่การกินอันมีประโยชน์